สวัสดีผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อนะครับของ Toyota Chr นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Minor Change นะหรือที่เขาชอบเรียกกันว่าลายซากุระ นะครับล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแท้เลยนะครับตีตา Toyota หลังล้อนะครับล้อลูกนี้เป็นสเปค5รู114.3นะครับเพราะฉะนั้นมันใส่ได้กับรถ5รู114.3 ได้ทุกคันของ Toyota นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับก็จะต้องมีตา Toyota นะครับหลังล้อนะครับ3ห่วงนะครับถ้าเป็นล้อแท้ Toyota เนี่ยมันจะต้องมีสัญลักษณ์หรือไม่ก็ตัวหนังสือที่เขียนบอก Toyota นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นขอบ17นะครับกว้าง6นิ้วครึ่ง นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่45นะครับล้อแท้นะครับ 100% นะครับตัวนี้นะครับ ให้ดูก่อนเลย สวยงาม นะครับล้อตัวนี้นะครับตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ Toyota ทำตลาดของรถโคโรล่าคอสแทนนะครับล้อตัวนี้ก็เริ่มจะกลายเป็นตำนานแล้วยังพอหาได้ที่ร้านเรานะสาวก CHR มาเปลี่ยนได้นะครับสนใจสอบถามได้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับก็ตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่ ไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ